อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลที่ไร้ชัยในลีกมา 3 เกมติดต่อกัน จะสามารถกลับมาชนะได้อีกครั้งหรือไม่ เมื่อผู้มาเยือนคือจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลจะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้ เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์ครังเหย้าของนิวคาสเซิล สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม ความพร้อมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมนี้ พวกเขาจะยังคงไม่มีมาร์ติน รูบัฟกา เจมส์เฮนริก ไรอันเฟเซอร์ พอลดัมแมต และอัลลองแซงมักซิแมง ที่ต่างก็มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่จอโจเชวีนั้นยังคงต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง โดยในแนวรับของพวกเขาคาดว่าจะใช้ 3 เซนเตอร์ฮาฟ คือเฟเดริโก เฟอร์นันเดส ฟาเบียนซา และคีแลนคลาร์ก แดนกลางจะนำทัพโดยไอแซคเฮเดน ประสานงานกับชอนลองสตาฟ ริมเส้นสองฝั่งใช้แมตต์ลิชชี่และมิเกลอามิลอน คอยช่วยกันทำเกมรุก ขณะที่หัวหอกจะเป็นคัลลัมวินสัน โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลมีดังนี้ นิวคาสเซิลจะมาในระบบ 5-4-1 ผู้รักษาประตูดาโล กองหลัง มันกิโย เฟอร์นันเดส ชา คลาร์ก เลวิส กองกลาง ลิชชี่ ลองสตาฟ เฮเดน อัลมิลอน ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นคัลลัมวิลสัน สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลในเกมนี้พวกเขาจะยังคงไม่มีเวอร์จิลฟานได ดิเอโกโชตา โจโกเมส และโจเอลมาติป รวมไปถึงนาบี้เกตา คอตาซิมิการ์และเจมิลเนอร์ ที่ต่างก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนในรายของเตียโกอัลกันตาลายังคงต้องรอเช็คความฟิต โดยในแนวรับพวกเขาจะยังคงต้องใช้ฟาบินโยจับคู่กับลิสวิลเลียม ส่วนแดนกลางจะใช้จอร์จินิโยไวนาดุม ประสานงานกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันและอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ส่วนในแนวรุกคาดว่าจะใช้ซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และทาคุมิมินามิโนะคอยช่วยกันล่าตาคาย โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฟาบินโย ลิสวิลเลียม แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน จอร์จินิโยไวนาดุม อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน 3 กองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ทาคุมิมินามิโนะ และซาดิโอมาเน่ ผลงานในลีกนัดล่าสุดของทั้งสองทีม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกไปพ่ายแพ้ต่อเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้0-2 และพวกเขาไม่สามารถเอาชนะในลีกมาได้แล้ว 3 นัดติดต่อกัน ขณะที่ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้น พลาดท่าทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป1-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม นิวคาสเซิลชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 3 นัด ส่วนลิเวอร์พูลชนะได้ 2 นัดและเสมอ 3 นัด ผลงานการเจอกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ทั้ง 5 นัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เรียกได้ว่าคู่นี้เกรดบอลก็ยังคงห่างกันเช่นเดิม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเจ้าบ้าน พวกเขาจะต้องเจอกับงานยากในนัดนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเขาต้องรับมือกับจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยผลงานของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลในนาทีนี้ เรียกได้ว่าหลุดโค้งเลยทีเดียว แพ้ 3 นัดจาก 4 เกมหลังสุด แนวรุกยิงได้น้อยและเกมรับก็เสียง่ายไปถึง 9 ประตู ยิ่งจะดวลกับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่แนวรุกของพวกเขายังคงน่ากลัว ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดพวกเขาจะพลาดเสมอกับทีมรองบ๊วยอย่างเวสต์บรอมวิชมาก็ตาม ถ้าดูจากสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะได้รวดทั้ง 5 นัด แต่ถ้าดูจากฟอร์มในตอนนี้ การเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลนั้นก็ดูจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะเสียประตูบ้าง แต่น่าจะยังสามารถเก็บชัยชนะได้ในตอนท้ายเกมครับ คาดการณ์ผลการแข่งขันลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ ไมเคิลโอเว่นออกโรงฟันธงผลการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิล ไมเคิลโอเว่นออกโรงฟันธงการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้น จะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ โดยเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ในค่ำคืนนี้ ไมเคิลโอเว่นได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขา จะสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา โดยเจ้าตัวได้แสดงทัศนะเอาไว้ว่า นิวคาสเซิลนั้นกำลังเจอกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ และตอนนี้ก็ต้องมาพบกับงานหนักในการต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ทีมเยือนที่เริ่มจะกลับมามีฟอร์มดีอีกครั้งในช่วงเวลาที่เหมาะสมของปี และผมก็มองว่าพวกเขาจะสามารถเก็บ 3 คะแนนสำคัญได้อีกครั้ง กับการไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปเผยผลสแกนมาติปลุ้นคัมแบ็กเกมแดงเดือด ลิเวอร์พูลส่งเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งอย่างโจเอลมาติปเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ MRI เพื่อดูความเสียหายกล้ามเนื้อบริเวณโคนขาหนีบ โดยในเบื้องต้นคาดว่าเจ้าตัวอาจจะต้องพักประมาณ 10-14 วัน แต่อาจจะกลับมาได้ทันสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 17 มกราคม 2021 นี้ รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าแข้งวัย 29 ปีที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อสุดสัปดาห์ในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-1 จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 57 แล้วให้ลิสวิลเลียมคนหนุ่มลงเล่นแทน ปัญหาเรื่องของความฟิตของโจเอลมาติปนั้นมีมาตั้งแต่ก่อนจะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ แต่ทางด้านของผู้จัดการทีมอย่างเจอเก้นคล็อปยังคงปฏิเสธความจำเป็นในการเสริมเซนเตอร์แบ็กในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ต่อให้อีก2ปราการหลังตัวกลางชุดซีเนียร์อย่างเวอร์จิลฟานไดและโจโกเมสได้รับบาดเจ็บยาวไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยปัจจุบันลิเวอร์พูลมีกองหลังตัวหลักก็คือฟาบินโญที่ย้ายตำแหน่งจากกองกลางเชิงรับสลับจับคู่กับคนหนุ่มอย่างลิสวิลเลียมและนาธาเนียลฟิลิป โดยสำหรับอาการบาดเจ็บล่าสุดของโจเอลมาติปนั้นค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถลงเตะในเกมเยือนนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้ได้ แล้วอาจจะรวมถึงเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ 4 มกราคม และเกมเจอกับแอสตันวิลล่าในรายการ FA คัพในวันที่ 8 มกราคม แต่กับเกมบิ๊กแมตช์แดงเดือดที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 17 มกราคมนั้น คาดว่าเจ้าตัวน่าจะฟื้นทันกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง สื่อเผยทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่คิดดึงกองหลังตัวใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เดลี่เมลสื่อชื่อดังของอังกฤษระบุลิเวอร์พูลยังไม่คิดที่จะดึงเซนเตอร์แบ็กรายใหม่มาร่วมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคม โดยเชื่อว่าลิสวิลเลียมกับนาธาเนียลฟิลิปนั้นจะสามารถช่วยทีมได้เป็นอย่างดี ลิเวอร์พูลยังไม่คิดที่จะดึงกองหลังมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการซื้อขาดหรือว่ายืมตัวก็ตาม จากการรายงานของ Daily Mail สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีอังกฤษ ฤดูกาลนี้แนวรับของลิเวอร์พูลโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานกันทั่วหน้า โดยเวอร์จิลฟานไดกับโจโกเมสมีปัญหาตรงเอ็นไขว้หน้าข้อเข่ากับบาดเจ็บที่หัวเข่าตามลำดับจนต้องพักเป็นเวลานานไปก่อนแล้ว และล่าสุดโจเอลมาติปก็เจ็บกล้ามเนื้อจนยังไม่รู้ว่าจะต้องพักนานแค่ไหน โดยเขาได้เข้ารับการตรวจอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทั้งนี้เดลี่เมลได้บอกสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังไม่คิดจะดึงกองหลังรายใหม่เข้ามาร่วมทัพ เป็นเพราะว่าเชื่อมั่นว่าลิสวิลเลียมกับนาธาเนียลฟิลิปนั้น มีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาช่วยทีมแบบต่อเนื่องได้ โดยทั้งคู่ยังรู้ดีด้วยว่าเจอเก้นคล็อปอยากจะให้พวกเขาลงเล่นในแบบไหน และน่าจะส่งผลดีต่อทีมได้ ลิสวิลเลียมเผย การได้เล่นเคียงคู่ฟาบินโญนั้น สามารถช่วยให้เขาเรียนรู้ได้เยอะ ลิสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกล่าวว่าการเล่นในตำแหน่งกองหลังของฟาบินโญนั้นทำให้ตำแหน่งของเขาสามารถเพิ่มมิติในการเล่นเกมรุกให้กับทีมได้ ปราการหลังวัย 19 ปี กล่าวถึงศักยภาพในการผ่านบอลของมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียน หลังถูกถอยลงมาเล่นในตำแหน่งกองหลัง มันเป็นเครดิตเต็มๆของเขา เมื่อเปลี่ยนจากตำแหน่งกองกลางตัวรับมาเล่นในแดนหลัง มันเป็นเครดิตของเขาเต็มๆสำหรับการปรับตัวในฐานะของนักเตะ เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่พูดอะไรมากมาย แต่มันเป็นแนวทางที่เขาอ่านเกมและเข้าสกัดบอล เขาทำมันได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมพยายามจะเรียนรู้จากเขา เพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้าผม และก็หยุดเอาไว้ได้ทุกปัญหา ลิสวิลเลียมกล่าว การได้มาเล่นในแนวหลังมันเป็นงานที่หนักอยู่ หลังจากที่เขาเล่นในตำแหน่งกองกลาง มันต้องให้เครดิตกับเขา เพราะว่าเขาเล่นในแนวที่สูงกว่าปกติ เห็นได้ชัดว่าเขาช่วยพวกเราได้มาก กับความพยายามในเกมจากแดนหลัง เพราะว่าเขาสามารถผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยม กับสิ่งที่ผมไม่เคยมองเห็น แต่เขามีศักยภาพในการทำแบบนั้น การเล่นแบบมีคุณภาพของเขา กับจังหวะการเปลี่ยนเกมของเขาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่ง มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเขา ลิสวิลเลียมปราการหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ในค่ำคืนนี้เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลของเรามีคิวที่จะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในเกมนี้ ทีมของเราจะสามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ